ตะกี้เขามันมี
ช่วงนี้กำลังเดินทางจากแม่สะเรียงเพื่อที่จะไป
ภาคใต้กับภาคกลางที่ว่าประเทศมันดี
ท่าเรือบ้านแม่สามแลบนะครับริมฝั่งน้ำสาละวินนะครับมาตามถนน ย้อนกลับลงมาทางอำเภอสบเมยมาเลี้ยวขวาตรงบ้านห้วยสิงห์นะครับมาตามหมายเลข 1194 นะครับ ระยะทางประมาณ 46 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้มาได้
ช้าไม่ได้
ประมาณ 17-18 กิโลเมตรแล้วเหลืออยู่ 30 กิโลเมตรนะครับ ตาม เส้นนี้นะครับเป็นทางหลวงหมายเลข 1194 แต่ถ้าเป็นทางหลวงชนบทใช้หมายเลข 4077 นะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ เป็นถนนลาดยาง ก็จะถึงฝั่งน้ำสาละวินตรงจุดผ่อนปรน นะครับ ที่ บ้านแม่สามแลบนะครับ
ตอนเป็นบอลมันร้อนแแบบ นะ เริ่มเลย
เส้นทางก็เลาะไปตาม หุบเขานะครับบรรยากาศก็มี หมอกบางๆ
อันนี้บางเบาเลยเนาะ อันตามสันเขาคักเลยเนาะมันโล่งเนาะ เป็นล้านนะ
ผ่านมา2โรงเรียนแล้วนะครับ โรงเรียนที่นี่เข้าเรียนแต่เช้านะครับ8 โมงเคารพธงชาติเข้าเรียน
ไหลนิ่ง
ช่วงนี้ถนนลาดยางชำรุด ทรุดโทรมมาก ช่วงนี้นะครับเหลือระยะทางอีก 24 กิโลเมตรนะครับจะถึงท่าเรือ บ้านแม่สามแลบนะครับเส้นทางก็จะเป็นถนนลาดยาง ไต่ไปตามไหล่เขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเป็นถนน2เลนขับรถสวนทางกัน
แล้ว
นะครับ สังเกตใน GPS นะครับเนี่ย ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ 21 กิโลเมตรนะครับ
จะเป็นปอบแล้ว
เนี่ยนะครับ ในภาพในจอนะครับก็จะเป็น GPS บอกว่ากำลัง แล่นไปบนเส้นทาง 1194 นะครับ
เอาแต่แล้วแต่แล้วแต่
ความโค้งของถนนเราก็จะสังเกตเห็นได้ตาม GPS ที่นำทางที่อยู่ใน จอเล็กทางขวาของ วิดีโอนะครับ จอ
อันโต
ในจอเล็กนะครับทางขวานี้
ว้าคักๆพระเจ้าเบิ่งแม่หมอกหมอกขนาดนี้ครับ
ระยะทางจะเหลือ 20 นะครับแต่เมื่อกี้ผ่านหลักกิโลเมตรมาบอกว่าเหลืออยู่
หมอกกันนี้เลย เปิดไฟแล้วนะ
21
เขาเปิดไฟ
กิโลเมตรนะครับ
หมอกคักขนาด
มีรถสวนมาแล้ว1คัน
เปิด หมอกกำลังจัด หมอก หมอก หลายทาง
ไอ้ เบี่ยง ทางจำรถ
นี่แหละมันก็แบบ
มีทางเบี่ยงซ้าย นะครับมีทางสไลด์ทางขวา
อืม
นะครับ
มันพัง
เวลามันสุดมามันทางลง
แล้วเราจะได้โค้งมาเนี่ยต่อไป
ลัดเลาะมาตามไหล่เขา
เนี่ยมีรถแล้วสองสาม
มี
อืม
โอ้รถหลายอยู่
หมอกนะครับ
เริ่มลดเริ่มลงมาแล้ว
ได้บ้าน
มีรถสวนมาเรื่อยๆนะครับเพราะว่า ตลาดแม่สามแลบท่าเรือแม่สามแลบนี่เป็น เส้นทางค้าขายจุดผ่อนปลนชายแดน ของไทยกับพม่านะครับมีการค้าขาย นอกจาก ของอยู่ของกินอาหารต่างๆแล้วก็จะเป็นพวกอัญมณี เพชรนิลจินดานะครับ ส่วนใครจะซื้อของจริงหรือของปลอมก็ดูที่ตาถึงหรือเปล่า ถ้าตาไม่ถึงก็จะได้เหล้าปลอมมาบุหรี่ปลอมมา
สิ่งไม่มีจิตแฝง
ดูวิวหมอกบนภูเขากันนะครับขอปรับ
ซุมสอนใหญ่ๆก็บ่รู้เดะ อันอักษร
อ่านแล้ว
มันลืมหมดแล้วไง
ดูหมอกนะครับ
ต้องเริ่มจาก
มันก็ยังมาเริ่มมาเรียกปสาม
ป. 3
เพราะว่ามันพักตั้งสะหาเมื่อจะก่อนนะ
อักษรอันสามหมู่นะ เราสอนดูหลายจนเฒ่าปานนี้เนาะจำได้เนาะสอนสามหมู่
ว่าซ้ายมี อัน
นี่ก็จำได้เท่าปานนี้ สอนหลานเนี่ยจ้ะ
หมอกหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับแสดงว่า
อ่าเข้าท่าอีบาท
รถเราขึ้นมาบนภูเขาสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
เปิดไฟบ่พี่น้องเฮา ครับแต่ว่าโอ้ มากเลยนะ
ข้างบนภูเขามองไม่เห็นอะไรเลย นะครับหมอกหนานะตอน
ที่ว่าเขาเปิดไฟไป
เปิดแล้วเปิดไฟตัดหมอกพร้อมพุ่นมันเปิดบ่ได้
โอ้ ล็อกโก้ลงมาหนึ่งคันเปิดไฟเต็มระบบเลยครับ
เข้า ท่าแล้ว
ทั้งไฟ
เออเข้าท่าดี
ตาไฟตัดหมอกอะไรครบหมด
เมืองใน
นะครับเข้าหักศอกหุบเขานะครับ ก็ต้องส่งสัญญาณกันนิดหน่อยให้รถข้างหน้ารู้
นี่มันจะไปง่ายๆเลยครับแรก
เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
คนละครับขับรถนิ่มนิ่มเบาหน่อย
คนขับนี่มาบ่อยนะครับมาแถวแม่สะเรียงนี่บ่อย ในอดีตนี่มาส่งนักโทษทุกเดือน ชำนาญเส้นทางมาก สำคัญที่มาส่งล่าสุดนี่ก็คือ สมคิดพุ่มพวงนะครับสมคิดเดอะริปเปอร์ เพิ่งถูกจับตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับ สนิทกันครับกับสมคิดพุ่มพวง
ไปเสร็จแล้ว
คนขับรถนี่ โอ้โหหมอกยิ่งหนาครับมาตรงนี้ หมอกหนาขึ้นเรื่อยๆดินก็สไลด์ข้างทางฝั่งที่เป็นเหว นะครับยังดีหมอกเพิ่งลงนะถ้าหมอกลงทั้งคืนมันจะทำให้ถนนลื่น
ที่สไลด์ขนาดเลย สไลด์ออก ตัดสไลด์เยอะแล้ว เข้าหน้าแล้วกัน
มาถึงช่วงอีก12 กิโลเมตรนะครับจะถึงด่านแม่สามแลบ
แล
แลบ
บ มันแลบ แลบแลบนั้นอันแม่พ่อผีฟ้าแล้วแลบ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 
ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วนะครับมีแสงแดด
โอ้มันเลี้ยงแบะตัวนี้
มีแสงแดดและถนนโล่งและทีนี้ สภาพถนนก็ดีมากผิวการจราจรดีมากไม่มีดินสไลด์นะครับราบเรียบ
มางามนี้ก็หมดสไลด์งามฝนก็บ่แน่นอน
ฟ้าเปิดไม่มีหมอกไม่มีอะไรแล้วนะครับแสดงว่า ใกล้ถึงฝั่งน้ำสารวินและอากาศเปิดแล้วนะครับ ครับสังเกตบนเขานะครับมีแสงแดด ส่องมาเป็นบางช่วงบางตอน
ภาษาเหนือก็เว้าเนี่ย ภาษาไทยก็เว้าเนี่ย
แต่มันเพราะพี่ว่ามันเพราะภาษา
นะครับเรากำลังเลียบไปนะครับ
เพราะภาษาไทย
สำเนียง
ทาง
ว่า
เชียงใหม่
ถ้าดูใน GPS นะครับกรอบขวาล่างของวิดีโอนะครับสีเขียวๆก็จะเป็นเขตอุทยานแห่งชาติสารวิน
เพราะภาษาไทย
นะครับเป็นฝั่งขวามือ ส่วนฝั่งซ้ายสีขาวไม่ใช่เขตอุทยานนะครับ แต่เป็นป่าไม้เป็นเขตป่าไม้ เริ่มลงเขาแล้วนะครับ
อ่า มีหมอก
มันสายแล้วได้ดวงอาทิตย์ขึ้น แสงส่องมาแล้วหมอกแรก ละลาย
สมัยแต่ก่อนเขาจะ มีสินค้าจากพม่าเขาจะเอาขึ้นเกวียน ขึ้นวัวต่างม้าต่างลาต่างนะครับบรรทุก ข้ามภูเขาของ แม่สะเรียงนะครับตัดเข้าไปที่ เมืองหลวงของภาคเหนือคือไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นสินค้าไม่ว่าจะเป็นสินค้าตั้งแต่ยุค สมัยอังกฤษครอบครองเป็นอาณานิคม นะครับก็ใช้เส้นทางนี้นะครับ เดินแต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้คาราวานวัวต่างนะครับเหมือนกับที่ เราเห็นตัวอย่างที่อำเภอบ่อเกลือ นะครับใช้วัว บรรทุก กระทอเกลือสองข้างตัวละสองกระทอ เอาเกลือไปขาย สมัยนั้นสินค้าสำคัญคือเกลือกับน้ำอ้อยนะครับ
เด็กบอก
และก็น้ำมันก๊าซเป็นสินค้าสำคัญที่เอามาจากพม่า
เด็ก
ที่อังกฤษนำเข้ามาขายนะครับ
ลงก็ขึ้น อ่านดู
ข้างหน้ามีดินสไลด์
อ่า
ลงมาทับถนนทั้งหมดเลย
โอ้ทางมัน
นะครับ
อ่านดี
เสีย
ภูเขาเป็นลูกเลยลงมาทับตรงนี้
แล้วบอก
ทางมันเสีย
นะครับ
มันจ้างสุด <laughs> กี่ไปกี่มาสุด
อืม
พี่พ่อกี่ไปกี่มาสุด
โอ้เจอทะเลหมอกอีกแล้วครับดูหมอกบนเขา
ท่อเขาบาง วัด
โอเคน้ำทางมัน
ไปสุดทั่วที่ทั่วแดนเนี่ยไม่ใช่ว่าท่อน้ำเขาบางไง
ดินสไลด์ลงมาทับถนนนะครับประมาณ50 เมตร
ถ้าจะอ่อนจะเอาเฮ็ดท่อได้สุดทั่วที่ตัวแดน
นะครับ
ท่อชอบไปเรื่อยๆ
เข้าสู่เขตบ้าน
อ๋อค่ะ
แม่กองกาดนะครับ โอ้มีไฟฟ้าประปาอย่างดีนะครับหมู่บ้านนี้
น้ำ
นี่เลขบ้านเลขที่
น้ำเนี่ย ไม่จัดเลย เออบ่หันมาทางนั้นเลยคน
เป็นหมู่บ้านที่อยู่ใน หุบเขานะครับ
บอก
สองฝั่งนี้เป็น
ปิดฟ้าอยู่มีแต่
ภูเขาสูงชันนะครับดูหมอกในหมู่บ้านนะครับ
เหว อืมอยู่ริม
ประเทศลาว
อยู่ริมเหวไหม
ตั้งหมู่บ้านอยู่ในหุบเขา
ที่เราไปประเทศลาวก็จั่งซี้ล่ะหลวงพระบาง
ว่าจะเบิ่งมันอยู่ริมเหว
ตามขอบเหวนะครับ
เก่ง
อยู่จั่งซี้ล่ะหลวงพระบางลูก
เรียกเครื่องไปเลี้ยงได้เอานั่งข้อยาว
เขมรแล้วก็พวกชาวเขาเบิดล่ะ
อยู่ติด
พวกนี้
เหวไหม
เขาอยู่ตั้งแต่กำเนิด
ดูสภาพบ้านนะครับ
คิดเบิ่ง
ตั้งอยู่บนหน้าผาข้างบนนะครับ
ลูกเขาน้อยๆเขาก็บ่ได้ย้านตกเหวเดะ มันก็ไปอยู่จนชินน่ะ
อืม
หันหลังใส่เหวลูกก็สิตก
อะไรนี่บ่ได้เหวทั้งนั้นเลยเนี่ย
มันไม่ได้ตกนะมันอยู่ข้างบน
นะครับหมอก
เหวทั้งนั้นเลยนี่
เยอะมากเลยบนเขานะครับ
อยู่ตามไหล่เขาน่ะตามบน
อ่า
ครับด้วยความระมัดระวังนะครับมีป้ายเตือนบอกว่าถนน
ข้างหน้าอันตรายถนนสุด
ทรุดตัวนะครับ
เป็นเงินเป็นซานเนาะ
ดูหลังคาบ้านครับใช้ใบตองตึง หลังคากระเบื้องก็มี
สังกะสี
สังกะสีก็มานะครับ
ใบตองก็มีจานดาวเทียมพร้อม เกือบทุกหลัก
นี่เป็นช่วงดินสไลด์นะครับถนนแย่หน่อย
พาไปพักมันสิบ่สไลด์ใส่ของเจ้าสิ
ตอนนี้ก็มาถึง
เขาไม่กลัวหรอกเขาอยู่ชินแล้ว
ไกลแม่สามแลบแล้วนะครับเหลืออยู่กิโลเมตรเศษๆนะครับก็จะถึงบ้านแม่สามแลบ
โซบ่โซ
โสแล้วคน
โซ
ถ้าบ่โสคือสิบ่มาอยู่นำจั่งซี้ดอก
แม่น มีบัตรเนี่ยมี บัตรประชาชนอยู่บ่นี่
ไม่มีไม่มี
โอ
ไม่มี
้
ถนนกลับมาสู่สภาพปกติ ลาดยางแบ่งเลน
บ้านแม่สาม
ได้ฮอดบ้านแล้ว
นี่คือ
แลบและยินดีต้อนรับ
ตอนที่เขาว่าแล้วอยู่เลยไป
ศาลา
เรา
ทางไหน
บ้านแม่สามแลบ
ตรงบ่
จากหมู่บ้านแม่สามแลบนะครับเรากำลังเดินทางไปท่าเรือ และจุดผ่อนปรนนะครับ
มันสวนกันได้บ่ทำไม
ลงมาใต้หุบเขา
อีก
เอ๊ะ ห้องเป๊กๆ มีตำรวจเด้อ
สถานีย่อยของสบเมย
สารมีนางสารบินจัง ไกลแล้วบ่
น้ำบ่ฮ้อนเด้อ น้ำเหนียงบ่ได้แต่
ลองสิรถสวนกันให้มันสิยาก
นี่มันไล่ด่าเข้ามา
อืม อืม
โอ้บ้านหลังนี้น่ารักมาก สวยงาม
อ่า อ่า แคบเข้าแคบเข้า อืม ลงมา ต้องเขา
ทางค่อนข้างแคบสวนกันลำบาก
นะเขาขนส่งสินค้าเขามา
เราลงไปท่าเรือบัดนี้แม่นบ่
บอก อัน
เรากำลังมุ่งหน้าลงไปท่าเรือ
คือมี คือส่งพม่า
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่สามแลบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูท่าเรือกันว่าเราจะล่องเรือไปทางไหนได้บ้างนะครับ สภาพของ แม่น้ำสาละวินในช่วงเดือนมกราคม ปี 2020 นะครับ สภาพบรรยากาศท่าเรือที่บ้านแม่สามแลบ นะครับ ตรงข้ามเป็นฝั่งพม่านะครับ มีน้ำตกมีห้วยไหลลงมานะครับ น้ำไหลไปตาม แก่งตามภูเขานะครับ ด้านล่างมีแพ มีท่าเรือ นะครับ เป็นเรือโดยสารนะครับลำก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์ต้องดีเพราะว่าน้ำ ค่อนข้างเชี่ยวนะครับ อันนี้เป็น ทางลงไปท่าเรือนะครับ นี่เป็นเส้นทาง ชายแดนที่มีจุดผ่อนปรนจุดหนึ่งนะครับ ระหว่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนกับ รัฐ ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของพม่าซึ่งน่าจะอยู่ในเขตของรัฐกะเหรี่ยงนะครับ เป็นเขตอำนาจของกะเหรี่ยงนะ